พี่จำได้ไหมพี่ดูให้ใครไปบ้างอะ
โอ้เยอะก็ เอาใครก็ได้อาจารย์พูดมาดิ
เหรอ
คณะคุณ
นักการเมืองก็ดูกันไปหลายคนมา
ไปเจอท่านอนุทินเนี่ยผมขอดูท่าน ดูเส้นลายมือผมบอกว่าเส้นลายมือนั้นดีมากเส้นเสาเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์เส้นตำแหน่งเนินมือเนี่ย ถือว่าดีมากครับถือว่าดีมาก
ทีนี้คนในวงการบันเทิงบางคนเขาก็เคยบอกเขาพูดมากระซิบบอกเฮ้ย ให้พี่ติ๊กดู โอ้โห ฟังดีๆนะแม่นเป๊ะเลยเรื่องคู่ครองอ่ะเคยไปทักคุณโอภักจีลาไม่ใช่เหรอ
คือคุณโอเนี่ยเขาเกิดวันที่3วันพฤหัส อันนี้เขาเรียกคู่สมผล เหมือนอาจารย์วันพฤหัสไหมแต่ว่าคู่มิตรกับอาทิตย์เวลาอาทิตย์เลข1แตะหรือเลข3เนี่ยเขาเรียกนักขัดแย้ง ตัวคุณโอก็มีความขัดแย้งอยู่ในตัว แต่ว่าไอ้เวลา3อยู่คู่5ในคู่สมผล แต่ว่าเลขของสามีเขาก็มีเลขรหัสที่บอกว่าโอ้สัญญานี้ค่อนข้างแรง ใช้ว่าค่อนข้างแรงก็เป็น case study สำหรับผม แต่ว่าคุณโอเขาชอบสัญญานี้หรือเปล่าล่ะ หรือเขาอยากจะเปลี่ยนสัญญาณอื่นบ้างล่ะ แต่ว่าคนเรามันไม่ได้หมายความว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่กันได้ คุณต้องคิดบวกด้วยกันหมายถึงว่าเวลาผมกับอาจารย์แต่งงานกันสมมตินะสมมติซึ่งเป็นไปไม่ได้
ค่ะ รู้อยู่แล้วค่ะ
ครับมันเป็นไปไม่ได้ยากมากแต่ว่าเมื่อผมเจออาจารย์ สมมติอาจารย์เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงผมจะจีบอาจารย์ โทษนะฮะเกิดวันอะไรฮะ เอาตอบสิ
วันพฤหัส
วันพฤหัสเลข5เลข5เอาผมอาทิตย์ เข้ากันได้แล้ว เข้ากันได้ดอกหนึ่งดอก
ถ้าเกิดไม่ได้ล่ะวันเสาร์
วันเสาร์ไม่ได้ศัตรู
วันไหนวันไหนศัตรู
ผมวันอังคาร
ถามอีกทีสิ
โทษนะน้อง เกิดวันอะไรฮะ
วันอังคารค่ะพี่
ไม่ชอบให้ใครมาสอนไม่ชอบใครเตือนชอบตลก เดี๋ยวพี่เล่นตลกให้ดูนะจ๊ะ ใจ
เอ้ยเหรอ
ก็ตลก
เอาแค่นี้เหรอ
ก็หมายถึงว่าคนเกิดวันอังคารเขามีสัญญาณนี้นึกออกไหมฮะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แล้วเขาเป็นศัตรูกับเราเราจะคุยกับเขาเราก็ใช้เอาดาวศุกร์เข้ามาเชื่อม
แล้วคำว่าการใช้ดวงนำทางชีวิตเนี่ยมันคือจริงใช่ไหม
คือบางคนเขาก็ใช้ไอ้เส้นทางเหล่านี้ในการเดินบางคนบอกว่าบางคนก็เขามีภูมิปัญญามากกว่าที่จะเชื่อสิ่งเหล่านี้แต่ว่าไอ้ซี่นี้เป็นแค่ guideline เป็นเขาเรียกเป็น consult แต่ถ้าคนฉลาดเขาจะบอกว่าเฮ้ยลองเช็คดูดิ เขาเป็น consult ให้บอกเฮ้ยไอ้นี่เปลี่ยนเพราะอะไรอ่ะพูดด้วยเหตุผลได้เปลี่ยนและอันนี้มันดีๆยังไง เหตุผลคืออะไรบางคนที่บอกว่าเปลี่ยนแล้วรวยผมบอกว่าไม่จริงเปลี่ยนแล้วรวย
งั้นพี่ติ๊กอาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดเองนะการเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ครับ
แต่เพื่อเสริมความมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้คิดผิดเช็คดวงสักที
เช็คดวงสักที